ถ้าเธอจะไปขอร้องเธออีกครั้ง
ครับผม
Lavender ไม่ได้เป็นดอกไม้แต่ว่ามาเป็นชื่อเพลง
ครับ
แล้วทำไมถึงเอาชื่อคำว่า Lavender มาเป็นชื่อเพลงเพลงนี้ต้นกำเนิดมันมาจากอะไรทำไมมาแทนความเศร้าอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ ผมว่าอยากมีเพลงที่เป็นชื่อดอกไม้อยู่แล้วที่ผมเขียนขึ้นมาเลยคิดขึ้นมาเลยเป็นชื่อเพลง
อืม
Lavender เพราะว่าผมชอบดอก Lavender ฮะดอก Lavender มีความหมายว่าความหวังการรอคอยอย่างมีความหวังคือตอนแรกผมไม่รู้ความหมายของมันครับพี่ใช่แต่คือผมมารู้ว่าผมชอบสีเนี้ยชอบสีม่วงคือผมรู้สึกว่าสีม่วงมันเป็นสีที่อยู่ตรงกลางระหว่างความเย็นกับความร้อนเราว่ามันถ้าเย็นก็คือสีน้ำเงินใช่ไหมสีฟ้าสีน้ำเงินอย่างนี้
อืม อืมอืม
ถ้าความร้อนคือสีแดงมันไม่เศร้าแล้วมันก็ไม่ happy จนเกินไป
ครั้งแรกที่ผุดไอเดียหยิบวัตถุดิบมาทำเพลงนี้คือเอามาจากประสบการณ์ของเราหรือว่าจากคนรอบข้างที่เราไปเจอมา
ครับ ผมจะเขียนเพลงจากเรื่องราวผมเองหมดเกือบทุกเพลงเลยใช่
หุย นั่นก็หม่นแต่ก็
ครับผม
dark พอสมควรเนี่ยถ้างั้น
ได้อยู่ครับพี่
มาจากเฮ้ยโหยเศร้าเลยทิ้งตาเศร้าเลย
<laughs>
เพลงนี้เล่าถึงอะไรครับ
ครับ มันก็ตามนั้นเลย
เกิดขึ้นนานยังนะถามนานยัง
ไม่นานมากครับไม่นานมาก
การทำเพลงนี้ตั้งแต่เขียนเนื้อเพลงใช้เวลานานแค่ไหนครับ
ผมเขียนเพลงนี้ประมาณ2-3 วันแต่ว่าดนตรีก็ใช้เวลานิดหนึ่งเพราะว่าใช้โปรดิวเซอร์2 คนครับ
ถ้าพูดใน part ของการเป็นคนชอบเขียนเพลงมันต้องถามวิธีการ move on จากความรักจากความสัมพันธ์ที่เพิ่งจบลงไป
ก็ยัง move on ไม่ได้นะพี่
เฮ้ยอันนี้เล่าให้ฟังหรือระบายเนี่ยเอาอีกแล้ว
<laughs> คือผมว่าเพลง Lavender เนี่ยคือผมว่ามันเป็นเพลงที่เศร้าที่สุดของผมแล้วตั้งแต่ผมแต่งมาผมรู้สึกว่าเพลงนี้มันมีแบบ มีเรียกว่ามีคำสาปอะไรบางอย่าง
คำสาปเลยเหรอ
แล้วทุกครั้งที่ผมฟังผมจะนึกถึงเขามันทำให้ผมไปไหนไม่ได้ ใช่ไม่ร้อง
ไม่ต้องร้องไม่ร้อง Patrick นะครับผมโอเคฮะ
ไม่ร้องไม่ร้อง ไม่ร้องผมไม่ร้อง ไม่ร้อง
ลูกผู้ชายอย่างเราก็ต้องมีมุมอ่อนแอบ้างคนเราจะแข็งแรงกันตลอดเวลา นะครับผม
คือผมก็ไม่ได้ ไม่ได้อยากจะกลับไปหรืออะไรอย่างนั้นแบบไม่ได้ไม่ติดต่ออะไรเขาไปแต่แค่
อืม
มันเป็นเพลงที่มันเขียนจาก moment
อืม
ตรงนั้นของผมกับเขามันเลยรู้สึกว่าทุกครั้งที่ผมฟังมันแบบ flashback
อีกอันหนึ่งที่อยากถามคือ MV
ครับ
ตั้งแต่ฟังเพลงแล้วก็ดู MV ด้วย MV นี่มันเป็น long shot วิธีการวางแผนงานหรือไอเดียแรกที่เราอยากใช้ long shot one take มันมาจากอะไร
ผมอยากมี MV ที่เป็น long take แบบมานานละ
หนึ่งและอยากมีเพลงที่เป็นชื่อดอกไม้
อยากมี ใช่ครับ
สองคืออยากมี MV ที่ทำเป็น long take
มี MV ที่เป็น long take ผมแค่คุยกับทีม production ไปครับว่าผมอยากได้ MV เป็น long take วิ่งตามรถผมรู้สึกว่าแปลกดีและการวิธีการถ่ายของมันด้วย
แต่สุดท้ายโหดมากนางเอก MV เห็นผ่านกระจกมองหลังฟุด
แปลว่าพี่ดูจบ
ดูจบครับผมดูจบครับจำได้2อย่างครับผมรอยสักงูที่มือนางเอก
ไหมเนี่ย ครับ
MV แล้วก็
ฮะ
ปากแดงๆตาแบบ
อันนี้พี่ ดูผมไหมเนี่ย
อะไรฮะ รอดูไถไปดูนางเอกอย่างเดียว มีช่องทางการติดตามตรงไหนบ้าง
ผม Patrickananda นะครับก็อยากจะฝากผลงานนะฮะเพลง Lavender นะครับซิงเกิลล่าสุดของผมไว้ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามผมได้นะครับทาง โซเชียลมีเดียนะครับทุกแพลตฟอร์มเลย Patrickananda ครับผม
ก่อนที่ฉันจะไม่มีเธออีกแล้วจะไม่ขออะไร
วันนี้ขอบคุณแพทริกมากนะครับที่ให้เกียรติมาพูดคุยในรายการครั้งหน้าถ้าเกิดซิงเกิลใหม่ออกมายินดีเลย
ครับผม ได้ครับพี่
ขอให้ได้แบบได้คุยอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
ได้ครับพี่
ครั้งหน้า Entertainment Now จะไปพูดคุยกับใครติดตามได้วันนี้ผมและแพทริกขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สามารถรับชมรายการย้อนหลังและติดตามข่าวสารได้หลากหลายช่องทางโซเชียลมีเดียของ MONO29 ค่ะ